อ่าเห็นเราข้าวพันข้าวแล้วข้าวจะมานี่แหละ อันนี้ลงนิดนึง อันนี้ข้าวที่สะอาดแล้ว อันนั้นข้าวเบาข้าวเบาออกโน่น อ่าข้าวลีบออกนี่ อันนี้ก็ข้าวลีบ ครับ อ่าข้าวหมดแล้ว เทหมดเลยเทหมดเลย อ่าเอามาเท อ่าเทถังนี่เลย อ่าก็จะละเอียดอย่างเงี้ยเลี้ยงหมูได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดู
อันนี้ที่เขาว่าเรียกว่าลำละเอียด
ครับ นี่เป็นข้าวคัดนะครับ รุ่นนี้มีตะแกรงคัดข้าวด้วยนะครับ นี่เป็นข้าวท่อน ข้าวรวมนะครับข้าวท่อน นี่เป็นข้าวปลายนะครับละเอียด นะครับแต่สามอย่างนะครับข้าวคัดข้าวรวมข้าวปลาย นี่เป็นลำหยาบ ออกมาจากเครื่องนะครับ ไม่มีแกบนะครับบดเป็นลำหมด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้ครับ นี่เป็นลำละเอียดที่บดแล้วรุ่นนี้มีหัวบดในตัวนะครับ บดแล้วก็เลี้ยงหมูได้เลยนะครับ ได้ทั้งหมดห้าอย่างนะครับ